พรีวิวพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลเป็นยังไงวันนี้ผมจะเล่าฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูล ทัพหงส์แดงรั้งอันดับที่ 1 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หลังลงเล่นไป 27 นัด ชนะ 19 นัด เสมอ 7 นัด และแพ้ 1 นัด เก็บไปได้ 64 คะแนน โดยเกมในลีกล่าสุดบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 2-0 ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้จะหมดสิทธิ์ใช้งาน โจโกเมส และคอนเนอร์แบดลีย์ที่ยังมีอาการบาดเจ็บในตอนนี้ ส่วนผู้เล่นรายอื่นๆไม่มีปัญหาพร้อมลงสนามในเกมนี้ สภาพความพร้อมของนิวคาสเซิล ทัพสาลิกาดงรั้งอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หลังลงเล่นไป 26 นัด ชนะ 13 เสมอ 5 และแพ้ 8 นัด เก็บไปได้ 44 คะแนน โดยในเกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 4-3 ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานโจเอลลิงตันที่มีอาการบาดเจ็บในตอนนี้ ส่วนทางด้านสเวนบอสแมนยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุด ลิเวอร์พูลชนะ 4 ครั้ง และเสมอกัน 1 ครั้ง ทัพหงส์แดง ผลงาน 10 นัดหลังสุดในทุกรายการ ชนะไป 6 นัด โดยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 23 นัดติดต่อกัน ถือเป็นการไม่แพ้ใครเยอะที่สุดในบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยทีเดียว ในส่วนของทัพสาลิกาดง ผลงาน 10 นัดหลังสุดในทุกรายการ ชนะไป 7 นัด หากนับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีก 5 นัดหลังสุด แพ้ไปถึง 3 นัด จากก่อนหน้านี้ผลงานดีมาโดยตลอด หากมาเทียบศักยภาพทีมโดยรวม ทั้งตัวนักเตะและสถิติที่ผ่านมา ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าชัดเจน ซึ่งหากจะดูจากฟอร์มการเล่นแล้ว ก็ยังเป็นทัพหงส์แดงที่จะดูดีกว่าอย่างแน่นอน เกมนี้หากนิวคาสเซิลอยากมีแต้มออกไปจากแอนฟิลด์พวกเขาจำเป็นที่ต้องเดินเกมเร็ว และจบสกอร์ให้คม แต่ทว่าทางลิเวอร์พูลถึงแม้จะโดนนำก่อน ก็คิดว่าพวกเขาน่าจะอาศัยจังหวะและความเด็ดขาดเก็บชัยชนะไปครองได้ในนัดนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ